เบนซ์ภรรยาปอเปิดปากแล้ว หลังลือปอกับกระติกเคยเป็นแฟนกัน อดีตนักร้องสาวเบนซ์ พริกไทยภรรยาไฮโซปอ ที่อยู่บนเรือลำเกิดเหตุแตงโมนิดา ดาราสาวชื่อดังตกน้ำ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ได้เปิดใจถึงกระแสข่าวสามีกับกระติก ผู้จัดการของแตงโม เคยคบหาเป็นแฟนกัน เมื่อตอนอายุประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ ปี โดยเป็นช่วงเวลาสั้นๆเพียง หก เดือนที่ทั้งคู่ได้คบกันโดยเบนซ์ได้เปิดเผยว่าส่วนตัวไม่ได้ซีเรียสกับกระแสข่าวเรื่องนี้ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าไม่จริง เราไม่ค่อยได้ตามโซเชียลมาก เลยไม่ค่อยกระทบจิตใจ จริงๆแล้วพี่ปอเคยรู้จักกับกระติกตอนอายุ สิบหก ปี ช่วงมัธยมปลาย เคยคุยกันแบบกุ๊กกิ๊กกัน แต่ไม่ได้เป็นแฟน ทั้งคู่ไม่ได้เป็นแฟนกัน แค่เคยชอบกัน จีบจีบกัน แต่เราอยากบอกว่าเรื่องราวในอดีตมันไม่ได้เป็นปัจจัยหลักในการดำรงชีวิตตอนนี้คนเราเคยรู้จักกัน พอโตไปก็เป็นเพื่อนกันได้ กระติกเขาก็มีลูกแล้ว และพี่ปอก็มีครอบครัวแล้ว เราไม่ได้ติดใจเรื่องนี้เลย เป็นเรื่องมิตรภาพที่ดีมากกว่า ถามว่าจริงๆพี่ปอเคยบอกเรื่องนี้กับเราไหม ก็ไม่นะ เรารู้มาจากข่าวก็เลยถามว่า เอ้า พี่ปอเคยคบกับพี่กระติกเหรอ พี่ปอก็บอกว่าเคยกิ๊กกันสมัยเด็กๆ แต่ยังไม่ได้เป็นแฟนนะตอนเด็กๆช่วงวัยรุ่นก็มีมาจีบหลายคน จีบคนนู้น จีบคนนี้ เราก็เลยเฉยๆ เพราะคิดว่าเราไม่ควรเอาเรื่องนี้มาคิดในปัจจุบัน มันเป็นเรื่องในอดีต จะให้มันมาปัจจุบัน แล้วบอกว่าวางแผนร่วมกันฆ่า พี่ว่าก็ไม่ใช่ มันเหมือนหนังไปหน่อย เบนซ์ พริกไทยกล่าว อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ